ถ้าคุณชอบเที่ยวแบบมีเสน่ห์ กินแบบมีรสชาติ และฟังเรื่องเล่าที่ไม่มีในตำรา คลิปนี้จะพาคุณไปรู้จักกับจังหวัดนครปฐมในมุมที่คุณอาจไม่เคยได้ยินมาก่อน และทุกท่านสามารถกดติดตามช่อง เพื่อที่ท่านจะได้เพลิดเพลินไปกับ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดของเมืองไทย ไปกับช่องก้าวทันโลกนะครับ นครปฐมจุดเริ่มต้นของอารยธรรมไทย เมืองที่มีประวัติศาสตร์มากว่า สองพัน ปี เมืองที่มีมากกว่าพระปฐมเจดีย์ ที่นี่คือจุดเริ่มต้นของประวัติศาสตร์ไทย นครปฐมมีร่องรอยของพระพุทธศาสนาเก่าแก่ที่สุดในดินแดนสุวรรณภูมิ เมืองที่เคยรุ่งเรืองก่อนยุคสุโขทัยและก่อนอยุธยา เมืองที่มีของกินอร่อยไม่แพ้ที่ใด นครปฐมมีความหมายว่า เมืองแรกหรือเมืองโบราณที่เก่าแก่ที่สุด ย้อนกลับไปกว่า สองพัน ปี ที่นี่คือส่วนหนึ่งของอาณาจักรทวารวดี อาณาจักรพุทธมหายานที่รุ่งเรืองและรับอิทธิพลมาจากอินเดีย นครปฐมมีคำขวัญว่า ส้มโอหวาน ข้าวสารขาว ลูกสาวงาม ข้าวหลามหวาน สนามจันทร์งามลั่น พุทธมณฑลคู่ธานี ปฐมเจดีย์เสียดฟ้า สวยงามตา แม่น้ำท่าจีน นครปฐมมีอาหารขึ้นชื่อและอร่อยมากมาย แต่วันนี้จะนำเสนอของกินสามอย่าง ที่ถ้าได้มานครปฐมแล้ว คุณจะพลาดไม่ได้เด็ดขาด ข้าวหมูแดง หมูกรอบ เสิร์ฟด้วยข้าวสวยร้อนๆ ราดด้วยน้ำซอสเข้มข้น หอมกลิ่นอบเชย ผสมเครื่องเทศ หมูแดงย่างจนหอมฉ่ำ เนื้อนุ่ม สีแดงเงางาม ชวนกิน ส่วนหมูกรอบบอกได้เลยว่าเด็ด เนื้อกรอบบางกรุบ เสียงแตกเบาๆตอนกัด เนื้อในนุ่มไม่เหนียว เคียงด้วยไข่ต้มและแตงกวา ตัดเลี่ยนได้กำลังดี แต่ที่ทำให้หมูแดงหมูกรอบของที่นี่โดดเด่นมากๆก็คือ น้ำราดสูตรนครปฐม หวานนิด เค็มหน่อย เข้มข้นกำลังพอดี มีน้ำซุปกระดูกหมูหอมอ่อนๆให้ซดคล่องคลอ ใครได้มาไหว้พระปฐมเจดีย์จะพลาดไม่ได้เชียวนะครับ และถ้าเดินตลาดดอนหวายหรือแถวพระปฐมเจดีย์อย่าเพิ่งเดินผ่าน เพราะมีของขึ้นชื่ออย่างข้าวหลามบ๊ะจ่าง ที่นครปฐมเขามีดีไม่แพ้ใคร ข้าวหลามที่นี่ข้าวเหนียวนุ่มๆ หอมมันกะทิ อบในกระบอกไม้ไผ่จนได้กลิ่นหอมไม้ธรรมชาติ ด้านในแน่นด้วยหมูสามชั้น ไข่เค็ม เห็ดหอม ถั่วลิสง กุนเชียง รสชาติเค็มมันพอดี กัดคำไหนก็เจอแต่ของเต็มปาก แถมบางเจ้ามีสูตรโบราณ ที่ตกทอดกันมาหลายชั่วอายุคน จะซื้อกินเองหรือซื้อกลับบ้านเป็นของฝาก ก็รับรองได้ว่าถูกใจกันทั้งบ้าน และหากจะพูดถึงผลไม้ขึ้นชื่อของจังหวัดนครปฐม หนึ่งในผลไม้ที่คุณต้องรู้จักก็คือ ส้มโอทองดีครับ ส้มโอทองดีขึ้นชื่อเรื่องเปลือกบางเนื้อแน่น แกะออกจะเจอเนื้อส้มโอสีชมพูอมแดง สวยน่ากิน รสชาติหวานนำ มีความเปรี้ยวปลายเล็กน้อยแบบธรรมชาติ ไม่ฉ่ำจนแฉะ ไม่แห้งจนฝืดคอ กำลังพอดีเลยครับ แถมยังเป็นสายพันธุ์ที่ปลูกในดินดี น้ำดีของอำเภอนครชัยศรี ทำให้คุณภาพสูง ที่สำคัญเป็นผลไม้ จี ไอ คือของดีขึ้นทะเบียนเฉพาะท้องถิ่น และหากินของแท้ได้เฉพาะนครปฐมเท่านั้น ใครได้มาเที่ยวอย่าลืมซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้านนะครับ ส้มโอทองดีนครปฐม หวานนุ่ม หอมละมุนใจ นอกจากนครปฐมจะมีประวัติศาสตร์อันยาวนาน มีของกินขึ้นชื่อมากมายแล้ว นครปฐมยังมีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย วันนี้ก้าวทันโลกจะพาคุณไปรู้จักกับ ห้า แหล่งท่องเที่ยว ที่ถ้าได้มานครปฐมคุณจะพลาดไม่ได้เลยทีเดียว หนึ่ง พระปฐมเจดีย์ พระปฐมเจดีย์เป็นสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนครปฐม และยังเป็นหนึ่งในเจดีย์ที่เก่าแก่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พระปฐมเจดีย์มีความสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร หลักฐานทางโบราณคดีระบุว่าที่ตั้งของเจดีย์แห่งนี้เคยเป็นศูนย์กลางอารยธรรมโบราณที่ชื่อว่านครชัยศรีหรือทวารวดี เจดีย์เดิมน่าจะสร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ สี่ถึงห้า โดยกษัตริย์ผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาแบบเถรวาท ต่อมาในสมัยรัชกาลที่สี่แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ พระองค์เสด็จมาทอดพระเนตรและพบซากเจดีย์เก่า จึงทรงโปรดให้บูรณะขึ้นใหม่ โดยสร้างครอบของเดิมไว้ทั้งหมด เป็นเจดีย์ทรงลังกาสีทองอร่าม จนกลายเป็นรูปลักษณ์ที่เห็นในปัจจุบัน พระปฐมเจดีย์ไม่ได้เป็นเพียงแค่ศาสนาเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของจุดเริ่มต้นแห่งพระพุทธศาสนาในแผ่นดินไทย สอง ตลาดน้ำดอนหวาย ที่แห่งนี้เป็นตลาดเก่าแก่นับร้อยปี ที่ยังคงบรรยากาศของเรือนไม้โบราณ กลิ่นอายวันวาน และรอยยิ้มของพ่อค้าแม่ค้าแบบบ้านๆ เดินเข้าตลาดไป คุณจะเจอสารพัดของกิน ตั้งแต่เป็ดพะโล้เจ้าดัง หมูแดง หมูกรอบ ข้าวห่อใบบัว ไปจนถึงผลไม้จากสวนโดยตรง ที่นี่ไม่ได้มีเฉพาะของกินเท่านั้น แต่ยังมีบริการเรือล่องแม่น้ำให้ชมวิถีชีวิตริมฝั่งน้ำ แวะไหว้พระนั่งชมบรรยากาศเงียบสงบในยามเย็น เหมาะทั้งครอบครัว คู่รัก หรือสายกินแบบจัดเต็ม ตลาดน้ำดอนหวาย คือภาพจำของตลาดไทยในอดีตที่ยังมีชีวิต และยังเติบโตอยู่ท่ามกลางโลกสมัยใหม่ หากได้มานครปฐมแล้วไม่ได้แวะมาที่นี่ ถือว่าพลาดของดีที่อยู่ใกล้กรุงเทพแค่อึดใจ สาม วัดไร่ขิง วัดไร่ขิงตั้งอยู่ริมแม่น้ำนครชัยศรี อำเภอสามพราน เป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างขึ้นสมัยรัชกาลที่สี่ กลายเป็นวัดศูนย์รวมจิตใจของชาวนครปฐมมาถึงปัจจุบัน จุดเด่นของวัดไร่ขิง คือหลวงพ่อวัดไร่ขิง หรือพระพุทธรูปปางมารวิชัย ศิลปะเชียงแสน มีพระพุทธลักษณ์งดงามและเปี่ยมด้วยเมตตา เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของชาวบ้านมาหลายชั่วอายุคน โดยเฉพาะในเรื่องเมตตามหานิยม และขอโชคลาภ ไม่ว่าจะเป็นคนท้องถิ่นหรือผู้แสวงบุญจากแดนไกล วัดไร่ขิงคือสถานที่รวมทั้งศรัทธาและความสงบ ให้คุณได้ทั้งอิ่มบุญและอิ่มใจ สี่ พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทย ที่นี่ตั้งอยู่ที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม เป็นแหล่งเรียนรู้สำคัญที่รวบรวมหุ่นขี้ผึ้งไฟเบอร์กลาสที่เสมือนจริงจนน่าทึ่ง ทั้งสีผิว ละเอียดใบหน้า แววตา ริ้วรอย แม้แต่เส้นผม ล้วนถูกสร้างสรรค์อย่างประณีต ด้วยฝีมือช่างไทยล้วนๆ ภายในจะแสดงหุ่นขี้ผึ้งบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ไทย เช่น พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ สมเด็จโตพรหมรังสี ครูบาวิชัย หลวงปู่มั่น และครูบาอาจารย์สายธรรมะอีกมากมาย ไม่เพียงแต่พระสงฆ์หรือบุคคลสำคัญ ยังมีโซนจำลองวิถีชีวิตไทย เช่น ห้องครัวไทยแบบโบราณ ชาวนาไทย และมุมต่างๆ ที่ให้เราเห็นวิถีชีวิตพื้นบ้าน เปรียบเสมือนย้อนเวลาไปสัมผัสอดีตด้วยตาเปล่า ที่นี่ไม่ได้มีแค่ให้ดู แต่ให้รู้สึกถึงคุณค่าของคนไทย และความทรงจำที่กำลังเลือนหายไป พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทย คือบทบันทึกที่มีชีวิต คือศิลปะที่พูดแทนใจของคนทั้งรุ่น ห้า พระราชวังสนามจันทร์ พระราชวังแห่งนี้สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่หก โดยใช้เป็นที่ประทับเสด็จมานมัสการพระปฐมเจดีย์และยังเป็นสถานที่พักผ่อนในฤดูร้อนของพระองค์ จุดเด่นของพระราชวังสนามจันทร์ คือพระที่นั่งพิมานปฐม เป็นอาคารสีเหลืองสลับขาว มีลวดลายประดับงดงามแบบสถาปัตยกรรมตะวันตก แต่แฝงด้วยกลิ่นอายของความเป็นไทยอย่างประณีต ภายในบริเวณยังมีสิ่งก่อสร้างอื่นๆที่น่าทึ่ง เช่น หอพระ พระตำหนักทับแก้ว พระตำหนักชาลีมงคลอาจที่งดงามราวกับปราสาทในเทพนิยาย วันนี้พระราชวังสนามจันทร์เป็นพื้นที่เปิดให้ประชาชนเข้าชม เหมาะกับการเดินชมสถาปัตยกรรม ถ่ายภาพ หรือแม้แต่ปูเสื่อนั่งพักผ่อนใต้ร่มไม้ใหญ่ เงียบสงบ งดงาม และอบอวลด้วยกลิ่นอายของอดีต พระราชวังสนามจันทร์ คือบทกวีแห่งสถาปัตยกรรม และความงดงามของสยามในวันวาน นครปฐมอาจไม่ใช่เมืองที่มีทะเลหรือภูเขาสูงใหญ่ แต่มันคือเมืองที่มีราก รากของศาสนา วัฒนธรรม วิถีชีวิต และความเป็นไทย ที่มีทั้งความสงบในพระราชวัง ความศรัทธาในพระเจดีย์ ความอร่อยของอาหาร และรอยยิ้มที่ยังจริงใจ เพราะบางครั้งของดีไม่จำเป็นต้องอยู่ไกล อยู่สูง แค่มองให้ลึกพอแล้วคุณจะเห็นว่า นครปฐมคือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เราเรียกว่าไทย